รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นาฬิกาหมุนมาช่วงเวลาค้นหาเรื่องราวไปเที่ยวไปกินไปช้อปปิ้งดูหมอไม่รีรอพาเข้าครัวชวนชิม นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนูอร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี
สวัสดีค่ะ ทุกเช้าวันเสาร์นะคะ แปดโมงสามสิบห้า Happy Life กับคุณรีดนะคะ ก็จะได้มาเป็นเพื่อนกับแฟนๆรายการ วันนี้นะคะ เสาร์นี้เราจะมาเริ่มต้นกันด้วยช่วงของ Lucky Meal สุขภาพกับราศีแน่นอน ถ้าพูดถึงสุขภาพกับราศีแล้ว วันนี้อาหารเพื่อสุขภาพตามธาตุของคุณ หมอกฤษคอยอยู่แล้ว ที่จะนำคำตอบนั้นมาให้ และวันนี้นะคะ เรื่องของน้ำประปามันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก วันนี้หรีดจึงอยากจะขอฝาก วิธีการสำรวจตรวจสอบระบบน้ำประปา งานบริการเพื่อประชาชน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และอร่อยอร่อยอร่อย วันนี้เรามาทานลูกตาลหวานเย็น และพานาคอตตาลูกตาลค่ะ Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ เรามีนัดกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International และสุดท้ายค่ะ Happy Trip Happy Time เมื่อไปแล้วเราก็ต้องประทับใจและมีความสุขกับ ทุกๆที่ที่เราไป วันนี้เรานะ ได้ไปพบกับไอศครีมไอเดีย จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
ช่วง Lucky Meal สนับสนุนโดย
บัคหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม ช่วง Lucky View สุขภาพกับราศีค่ะ คุณผู้ชมคะ ไหนๆก็นะ เวลาเราจะทานอะไรเข้าไปเนี่ย เราก็จริงๆแล้ว เอ๊ะ มันทานเหมือนกันได้ไหม แต่ละคนเนี่ยธาตุไม่เหมือนกัน ดังนั้นวันนี้ค่ะ หมอกฤษจะมา confirm และบอกให้กับแฟนๆรายการว่า ธาตุของท่านจะเหมาะกับอาหารอะไร ทานแล้วเพื่อที่จะได้มีโชคมีชัยด้วยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีนะครับกับกริดคอนเฟิร์มคนเดิมคนนี้นะครับแม่ส่งท้ายเดือนกันหน่อยเนี่ยนะฮะหลายคนถามว่ารับประทานอาหารอะไรให้มันเสริมกับดวงชะตานะฮะทำอะไรจะดวงดีนะฮะวันนี้เดี๋ยวแบ่งเป็นตามธาตุให้ละกันนะสี่ธาตุครับท่านผู้ชมครับเริ่มกันตั้งแต่ธาตุดินเลยนะฮะธาตุดินหลายคนงงฮะเอ๊ะธาตุดินจะดูยังไงล่ะนะครับหลายท่านก็ยึดตามวันตามอะไรบ้างแต่วันนี้จะบอกตามเดือนแล้วกันนะครับถ้าที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะฮะธันวาคมและก็มกราคมนะครับจะเป็นคนธาตุดินนะฮะธาตุดินเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าให้เน้นทานอาหารนะฮะที่มันๆนะครับอาหารมันๆจะช่วยสมานนะครับดวงชะตาสมานแผลในดวงชะตาของคุณผมแนะนำนี่อาหารมันอันนี้หนึ่งนะครับอาหารมันอาหารมันนี้ได้นะครับอย่างนี้คนธาตุดินรับประทานได้นะครับรู้สึกว่าทานแล้วมันๆนะฮะดีเยี่ยมทีเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เกิดธาตุดินเนี่ยครับก็รับประทานอาหารที่มันๆจะเสริมดวงชะตาให้ท่านดีมากทีเดียวนะครับเอาละครับสำหรับท่านที่เกิดนะฮะในธาตุไฟนะครับธาตุไฟเนี่ยนะฮะเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับมีนาคมแล้วก็ไปจรดเมษายนนะครับอันนี้คือคนธาตุไฟนะครับคนธาตุไฟเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าให้กินอาหารที่กินแล้วรู้สึกว่าเย็นๆนะครับหรือว่าให้ความรู้สึกว่าจืดๆสักนิดหนึ่งนะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะอาหารที่ทานแล้วหวานๆด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะเมนูนี้เลยนะฮะนี่ฮะ ไอศครีมนี่นะครับคือท่านสามารถทานได้เย็นๆเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะเนี่ย อาหารเย็นๆนะฮะทานไอศครีมทานน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำเก๊กฮวยนะฮะเฉาก๊วยนะครับอาหารที่จืดๆหวานๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะเสริมทำให้ท่านที่เกิดในธาตุไฟนะเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเมษายนเนี่ยนะฮะก็จะมีสุขภาพดีนะครับแล้วก็ความเป็นมงคลด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในธาตุลมนะฮะหลายคนก็ว่าเอ๊ะธาตุลมมันเกิดในช่วงไหนนะฮะก็ไล่ตั้งแต่พฤษภามิถุนาแล้วก็กรกฎานะครับอันนี้ก็จะเป็นคนธาตุลมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่าราศีที่ประจำธาตุลมเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นดาวที่เกี่ยวพันกับดาวอังคารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดธาตุลมให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยคนธาตุลมเนี่ยจะต้องทานอาหารที่เผ็ดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราหรือเมนูต้มยำหรืออะไรที่เป็นอาหารเผ็ดๆนะครับจะช่วยทำให้คนธาตุลมนี้มีสุขภาพดีขึ้นเพราะว่าคนธาตุลมเนี่ยระบบเลือดลมมักจะไม่ค่อยดีต้องทานอาหารร้อนๆที่ไปกระตุ้นธาตุลมนะฮะจะทำให้ท่านเนี่ยมีสุขภาพดีอย่างแน่นอนทีเดียวเลยนะครับ สำหรับนะฮะท่านที่เกิดในธาตุน้ำนะครับนะฮะต้องบอกธาตุน้ำเนี่ยนะฮะเราก็ไล่ไปตั้งแต่สิงหากันยาและก็ตุลานะครับสำหรับท่านที่เกิดในธาตุน้ำเนี่ยนะครับท่านจำเป็นที่จะต้องรับประทานอาหารนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวพันกับอาหารทะเลนะครับอาหารที่เป็นพวกปลานะครับนี่ครับหอยก็ได้นี่เป็นอาหารทะเลนะฮะหอยก็ได้หรือปลาก็ได้ครับปลาอะไรก็ได้นะฮะถ้ารับประทานอาหารที่เป็นอาหารทะเลอาหารที่มาจากน้ำนั้นจะเป็นการส่งเสริมทำให้กำลังของธาตุท่านั้นแข็งแรงครับคนธาตุน้ำส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องระบบไขมันหรือว่าเรื่องระบบเกี่ยวกับกระเพาะอาหารนะครับก็รับประทานอาหารเกี่ยวกับปลาเกี่ยวหอยก็ทำให้สุขภาพท่านดีขึ้นอย่างแน่นอนทีเดียวนะครับ ทั้งหมดที่ผมบอกนั้นลองไปหารับประทานกันดูนะครับจะทำให้ท่านสุขภาพดีและก็ดวงชะตาดีด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะฮะที่อยากจะตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมนะท่านกดเข้ามาได้ที่ดอกจันสี่เก้าแปดแปดนะครับโทรเลยตอนนี้แล้วพบกันครับ
เรื่องของน้ำนั้นเป็นปัจจัยสำคัญนะคะเราจะได้มารู้จักกันเลยว่าเอ๊ะผู้ที่อยู่เบื้องหลังนั้นน่ะทำอะไรกันบ้างสวัสดีค่ะและท่านนี้นะคะก็คือท่านผู้อำนวยการนะคะฝ่ายควบคุมการส่งและจ่ายน้ำท่านคงเกียรติเจริญบุญวันนะคะวันนี้ท่านก็จะได้มาเล่าให้เราฟังถึงเทคโนโลยีซึ่งเขาเรียกว่าสกาดาค่ะ
ปัจจุบันนี้การประปานครหลวงให้บริการการจ่ายน้ำอยู่ สามพื้นที่นะครับมีผู้ใช้น้ำประมาณสิบล้านรายจึงได้มีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับมาช่วยบริหารจัดการน้ำนะครับนั่นก็คือระบบสกาด้านะครับเป็นระบบตรวจวัดข้อมูลการจ่ายน้ำนะครับและควบคุมระยะไกลนะครับระบบเนี่ยจะสามารถรายงานข้อมูลการจ่ายน้ำได้ตลอดเวลานะถ้ามีท่อแตกรั่วนะครับจะสามารถระบุชี้ชัดได้นะครับว่าแตกรั่วที่ไหนทันสมัยรวดเร็วท่านผู้ชมสามารถร่วมด้วยช่วยกันได้ครับถ้าพบท่อแตกรั่วก็สามารถ โทรแจ้ง call center ของเรานะครับหนึ่งหนึ่งสองห้าได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
การประปานครหลวงประปาเพื่อประชาชน
Happy Life กับคุณรี
ย่างย่างทอดทอด
ทอดย่างย่าง
อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
หายไปไหนอ่ะ ไม่รู้
ถูกใจใครต่อใครเพราะเป็นพริกไทยแท้ๆ
เอ๊ะนั่นมันมาบ้านตรงข้ามนี่
พริกไทยแท้ๆตรามือที่หนึ่งของเด็ดของจานอร่อย
อาหารไทยเลือกกะทิไม่ดีก็ตกม้าตายนะสิ ใช้กะทิอะไรคะเนี่ยอร่อยดีอร่อยดีสอนไม่จำ
น้ำตกม้าตาย
กะทิอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไทยทั่วโลก
เที่ยวกับตันมันกับโน้ตที่ญี่ปุ่น
แม่นแท้แม่นแท้เหลาไปโต้ถอยหลังครับเกียร์หนึ่งอยู่ตรงไหนอะเอากัปตันครับมัน
คุณอยู่เฉยๆได้ไหม
ส่งฝาหรือกล่องอิชิตันเท่านั้นมันแม่นแท้ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้อิชิตัน
หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นมีไว้ไว้ ถูกปากถูกใจเคียงข้างคนไทยตลอดมาส่งความคุ้มค่าสานสัมพันธ์ในครอบครัวไทย
หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นมีไวไว
เปิดวิสัยทัศน์ใหม่ของยนตรกรรมแห่งความภาคภูมิ เอกลักษณ์แห่งการดีไซน์หรูหราเหนือระดับ
เป็นหนึ่งด้วยพลังขับเคลื่อนอัจฉริยะ มาตรฐานใหม่แห่งยนตรกรรมระดับหรู
All new Camry, a new era of prestige.
เปรี้ยวปากเช็คอินอาทิตย์นี้เนี่ยไปเช็คอินย่านสยามสแควร์กับสองสาวเนโกจัมจากกามิกาเซ่
ไปชิมข้าวหน้าไก่เจ้าดังเบเกอรี่โฮมเมดแสนอร่อยและร้านสุดชิคในบรรยากาศมูแลงรูชค่ะ
ไปชิมไปช็อปกับเราแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ
ราศีใดจะโดนสกัดดาวรุ่ง
โตโน่เราว่าสกัดไม่ได้แล้วล่ะ
เป็นคนที่แน่วแน่ อยากได้ใครต้องได้
ช่วงอร่อยอร่อยอร่อยกับครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย
หัวกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม อร่อยอร่อยอร่อยเรายังอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เพราะตลอดเดือนเมษายนนี้ทุกคนมีความสุขมาก วันหยุดเยอะมากนะคะไหนจะวันจักรีไหนจะวันสงกรานต์สงกรานต์ปีนี้ก็หยุดยาวซะด้วยนะคะดังนั้นบางทีก็หยุดต่อต่อต่อเนื่องกันเลยไหนไหนหยุดแล้วรีก็จะขอฝากเมนูนะคะไว้สำหรับทานที่บ้านและก็เป็นเมนูที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นและตื่นวันนี้หรีดยังอยู่นะคะกับคุณละออดีเจริญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราก็มาทำกันแล้วนั่นก็คือขวานมะยงชิด
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะ เมนูนี้เนี่ยเราก็เห็นกันบ่อยนะ เจ้าลูกตาลเนี่ยแต่ลูกตาลเนี่ยเชื่อม ก็ยาก
ค่ะ
เพราะว่าเหม็นเปรี้ยวเรื่อยเสียง่ายนะคะแต่วันนี้เราจะทำเป็นลูกตาลหวานเย็น
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนูอร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพ
อ่ะอ๋อเริ่มกันเลยค่ะ เราต้องเลือกลูกตาลไหมอ่ะ
เลือกให้อ่อนนะคะ
อ่าเอาอ่อนไว้ก่อน
เอาอ่อนนะคะ
ค่ะ แล้วทีนี้มันมีน้ำในลูกตาล
น้ำมันมันก็ต้องเสียไปอะค่ะเพราะเราหั่นมันจะหลุดออกไปเลยอะค่ะ
คือไม่เอาเลยถูกไหมโอเค
ค่ะค่ะ อันนี้หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ
ค่ะ
จะมีสองแบบนะคะหั่นลูกเต๋ากับหั่น ยาวๆค่ะ
ค่ะเราก็นำลูกตาลนี้มาลงในหม้อที่เราได้ทำน้ำเชื่อมไว้แล้วนะคะอย่าไปคนมัน นะ
ค่ะ
ยุ่งกับมันไม่ค่อยได้เหมือนมะระ ห้ามยุ่ง ยุ่งแล้วขมเลยอันนี้ยุ่งเมื่อไหร่เปรี้ยวเลยเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็ทิ้งไว้สักห้านาที เราก็ได้ลูกตาลลอยแก้วมาเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือลูกตาลหวานเย็นสำหรับแฟนๆรายการในช่วงของฤดูร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นลูกตาลหวานเย็น เอาละนำน้ำแข็งนี้เจ้าลูกตาลของเราก็ลงไปเลย ปึ้ง น้ำเชื่อมใส่ไปหน่อย หอมเลยนี่
หอมจริงๆนะคะ
เหมือนอะไรรู้ไหม พานาคอตต้าดีๆนั่นเองแต่เป็นพานาคอตต้าด้วยลูกตาลค่ะสุดยอดจริงๆเลยนะคะ
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนูอร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพ
ช่วงหน้า ไป พบกับแพทย์ที่โรงพยาบาลบางประกอบเก้าค่ะ ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ
สนับสนุนโดย
โรงพยาบาลบางประกอบเก้า International วันนี้ค่ะรีดอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรศาสตร์ต่อมไร้ท่อแพทย์หญิงศิริการนิเทศวรวิทย์แต่ก่อนอื่นจะถามคุณหมอก่อนจะทำตัวอย่างไร ให้แข็งแรงถึงแม้ว่าเราเป็นโรคเบาหวานค่ะ
โรคเบาหวานเนี่ยจริงๆก็เป็นโรคที่อยู่คู่กับพวกเรามานาน ถ้าเราดูแลสุขภาพให้ดีเนี่ยคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยสามารถดำรงชีวิตได้เหมือนคนปกติทำที่ง่ายที่สุดก็คือคงต้องเน้นอย่างแรกก็คือเรื่องของการดูแลเรื่องอาหาร ถ้าเรารับประทานไปแล้วแล้วมันเกิดโรคหรือเกิดทำให้น้ำตาลสูงเนี่ยก็ไม่ควรจะรับประทาน
เอาละต้องควบคุมด้วยยาไหม
โรคเบาหวานเนี่ยเรื่องยาเป็นเรื่องรองมากเลย ถ้าเราควบคุมอาหารได้เนี่ยยาเนี่ยนับว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นน้อยมาก
คุณหมอคะเบาหวานนี่ควบคุมอาหารอย่างเดียวเหรอ
อาหารเป็นส่วนหลักเป็นส่วนนำอันที่สองก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย
โอเค
ปรึกษาแพทย์จะใช้การออกกำลังกายอย่างไรให้เหมาะสม และสำคัญที่สุดจริงๆอันสุดท้ายนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องหลักเหมือนกันก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยหมอไม่อยากให้กังวลมากเรื่องของโรคนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยพอกังวลมีความตึงเครียดอยู่ในตัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะรับประทานอาหารเยอะค่ะเลย
หายขาดไหมถ้าเป็นแล้ว
ถ้าหายขาดไหมต้องตอบว่าไม่หายค่ะ
โอ้
ไม่หายแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเราดูแลตัวเองได้ดีทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาดูแลทั้งร่างกายดูแลอาหารดูแลอารมณ์ตัวเองทุกอย่างก็จะดีขึ้น
คุณหมอจะมีอะไรแนะนำให้กับผู้ที่กำลังมีโรคเบาหวานรุมเร้าเก๊กซิมหนักมากเลยจะทำอย่างไรดี
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือการดูแลเรื่องอาหารเพราะอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นนะคะถ้าเราดูแลเรื่องอาหารดีๆเนี่ยทุกอย่างก็จะดำเนินไปได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ต่อเนื่องอันที่สองคือเรื่องของการออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เหมาะสมนะคะคนเป็นเบาหวานก็ควรจะต้องออกกำลังกายที่ง่ายๆแล้วก็ที่สุดก็คือเรื่องของการเดินเร็ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะนี่ก็ดีสุดท้ายก็คือเรื่องของอารมณ์ที่ต้องต้องเป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างที่ยังไงต้องเบิกบานนะคะแจ่มใสอย่าไปคิดมากค่ะ
อืม แจ่มใส ค่ะอืม
แค่โรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่ไม่น่ากลัวอย่างที่ท่านคิดถ้าท่านดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องนะคะ
อืม นี่แหละค่ะคือช่วงของ Happy Health ใส่ใจในสุขภาพที่ทางโรงพยาบาลบางประกอบเก้า International ได้จัดแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขาแต่ละด้านแต่ละโรคมานะคะให้คำแนะนำกับแฟนแฟนรายการทุกๆสัปดาห์ค่ะ
Happy Life กับคุณรี
อบอุ่นอยู่เสมอ เมื่อเธอข้างฉัน
กาแฟไหมคะ
ในวันนี้ได้พบได้รู้สิ่งหนึ่งได้เรียนรู้หัวใจ ต้องการอะไร เธอคือชีวิตฉัน
คอฟฟี่เมทเติมความกลมกล่อมหอมละมุนให้กาแฟแก้วโปรด
เธอคือความสุขของฉัน
เนสเล่คอฟฟี่เมทความสุขที่ยากจะห้ามใจ
ผู้ที่เกิดวันจันทร์ดวงเป็นผู้นำติดต่อการค้ารุ่งวันอังคารวาสนาดีมีความสามารถวันพุธมีเงินทองใช้ร่ำรวยจะได้เป็นเศรษฐีถ้าอยากฟังกันแบบเต็มอิ่มจุใจโทรดอกจันสี่เก้าแปดแปด confirm
ทำอาหารไทยต้องเลือกเครื่องปรุงดีๆยิ่งถ้ากะทิแล้วก็ต้องเลือกกะทิ
อร่อยไกลทั่วโลก อร่อยดี
กะทิอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
เธอคือสิ่งดีๆในชีวิต สิ่งมีชีวิตเล็กๆเล็กๆแต่มีประโยชน์เหลือหลายทำให้วันนี้ฉันยิ้มได้
บีทาเก้นมีประโยชน์
มีส่วนช่วยในการขับถ่าย
ได้อยู่กับสิ่งดีๆแค่นี้ก็สุขใจ
อร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้น
จากทุนประเดิมพระราชทาน หนึ่งแสนบาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้ เก้าสิบเก้า ปีธนาคารออมสินได้สร้างรากฐานการออมให้กับคนไทย สร้างความมั่นคงในชีวิต คืนความยั่งยืนสู่สังคม เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
ย่างย่างทอดทอด
ทอดทอดย่างย่าง
อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
ผมสงสารโต๊ะนะครับแกแก่มากแล้วด้วยครับ
ผู้ประพฤติดีย่อมได้ชื่อว่าเป็นคนดี เงินบุญเงินบาปบันทึกกรรมเสาร์นี้
หลวงตาไม่มีน้ำมันพรายนะโยมแต่หลวงตามีน้ำมนต์วิเศษ
ช่วง Happy Trip Happy Time สนับสนุนโดย
บีทาเก้นไลท์ Happy Trip Happy Time คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราไปอร่อยทั้งอาหารตา อาหารปากและอาหารใจ อิ่มท้องด้วยนะคะสมกับช่วง Happy Trip Happy Time นั่นคือไอศครีมไอซ์เดียชื่อร้านที่หอศิลป์ค่ะ
ของร้านนะคะส่วนมากเราจะเน้นเรื่องของการบริการและวัตถุดิบนะคะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาที่นี่เนี่ยก็จะดูว่าไอติมเราเนี่ยเป็นไอติมที่ไม่เหมือนกับตามที่ขายตามท้องตลาดทั่วๆไปเราจะเน้นเกี่ยวกับวัตถุดิบและก็วัตถุดิบที่นำมาใช้ก็คือคุณภาพแล้วก็รวมถึงการออกแบบเพราะ คุณพริมาจักรพันธ์นวิยาซึ่งเป็นเจ้าของร้านเนี่ยจะเป็นนักออกแบบไอศครีมดีไซน์ฉะนั้นการดีไซน์รสชาติของไอศครีมแต่ละรสจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่ความต้องการของลูกค้าหรือลูกค้าบางร้านที่เราเราออกแบบก็จะลักษณะว่าต้องการคอนเซ็ปต์แบบไหนเราจะออกให้ตามรสชาติตามของลูกค้าต้องการนะคะ อย่างเช่นของไอศครีมนี้จะเป็นไอศครีมที่เปิดตัวสนามฟุตบอลเราก็จะมีไอศครีมที่ทำเกี่ยวคล้ายๆลูกฟุตบอลแล้วก็จะมีบราวนี่ฝอยเขียว ซึ่งทำจากบราวนี่แล้วก็ทำจากฝอยทองแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของไอติมทางด้านไอศครีมญี่ปุ่นก็จะเป็นของไอติมทอดปกติเรารู้จักทั่วๆไปก็คือไอติมทอดทงคัตสึก็จะเป็นลักษณะเป็นหมูใช่ไหมคะแต่ที่นี่เราไม่ใช่ไม่ใช่หมูเรานำไอศครีมเข้ามาโดยมีแป้งขนมปังเป็นส่วนประกอบและตัดออกมาเป็นชิ้นและราดด้วยช็อกโกแลตค่ะ รสชาติจะอร่อยนะคะแล้วก็จะมีไอศครีมที่เป็นเกี่ยวไอติมด้านขนมไทยก็จะมีตะโก้แห้วมะพร้าวอ่อนแล้วก็จะเป็นฝอยทองอีกอันหนึ่งก็คือเป็นไอติมที่ขึ้นชื่อของที่ร้านคอนเซ็ปต์ของร้านเลยก็คือไอติม Global Warming นะคะซึ่งเราจะมีไอติมอยู่เยอะมากเลยนะคะหลายรสชาติมากเลยที่อาจจะไม่ตักตั้งขึ้นมาโชว์ตรงนี้แต่ว่าจะอยู่ที่ตรงตู้โชว์ข้างหน้าค่ะจะมี ไอศครีมของเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่จะเน้นในเรื่องของการออกแบบการออกแบบแล้วก็การออกแบบของไอศครีมเนี่ยขึ้นอยู่ความต้องการของลูกค้าว่าต้องการไอติมรสรสชาติยังไงบ้างนะคะเราก็จัดไอติมให้ตามความต้องการของลูกค้ารวมทั้งถึงวัตถุดิบที่เราใช้ก็เป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพจริงๆแล้วก็รสชาติที่ออกมาก็คือเป็นรสชาติที่ลูกค้าต้องการตามที่เราออกแบบให้อะค่ะ
ก็ก็รู้สึกว่าแปลกดีอะค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นไอติม แต่ว่าพอกินเข้าไปแล้วมันก็ เออไอ้นี่ไอติมเนอะแล้วก็มีรสชาติที่แปลกใหม่ไม่ไม่ซ้ำเหมือนไม่เหมือนใครอะค่ะ
ก็คือถือรสชาติถือว่าเป็นของเหมือนอร่อยอะค่ะแล้วก็เป็นสิ่งแปลกใหม่อะค่ะเพราะว่าอย่างถ้าไปลองที่ร้านอื่นบางทีบางรสชาติเราอาจจะไม่เคยทานเช่นแบบเรดบูลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าอย่างถ้าธรรมดาธรรมดาคือไม่ไม่คิดว่าเป็นไอศครีมก็จะเป็นแบบ อ่าน้ำแดงมะนาวโซดาอย่างเงี้ยค่ะเออเป็นรสที่ เหมือนแบบไม่เคยเห็นเป็นไอศครีมอย่างเงี้ยแต่ทำแล้วออกมาเหมือนค่ะ
ตัวหนูก็มาหลายครั้งแล้ว แล้วก็เพิ่งชวนเพื่อนมาครั้งแรกอะค่ะ ก็แต่งร้านน่ารักดีก็เลยชอบมาค่ะ
ใช่
ชอบนะมันเก๋ดีเมื่อกี้แบบรถ
ใช่มันก็เก๋ดีใช่แต่ว่าน่าจะมีแบบบลูเบอร์รี่
เออ <laughs> ส่วนตัวหรือเปล่าอยากกิน
ใช่ อยากกิน
ก็ชอบที่มันมีรสแปลกๆแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ลองมากส่วนใหญ่จะชอบกินรสเดิมๆอะไรพวกเนี้ยมากกว่า
ใช่
แต่รสแปลกๆก็บางทีก็มากินเหมือนกัน
ค่ะคุณผู้ชมคะใครที่ติดตามดูรายการไม่ทันเพราะติดธุระจริงๆดูย้อนหลัง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช แฮปปี้ไลฟ์คุณรีดนะคะวันนี้หรีดต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะและสัปดาห์หน้าทุกทุกเช้าวันเสาร์อย่าลืม แปดโมงสามสิบห้า Happy Life กับคุณรีดจะมารอคุณผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวไปกินไปช้อปปิ้งดูหมอ ไม่รีรอพาเข้าครัวชวนชิม นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้ แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี